ฮุนเซนปลุกระดมว่าให้พี่น้องประชาชน ชาวกัมพูชา ไปที่ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาควาย บอกว่าเป็นตึกใดของกัมพูเชีย บอกว่าเป็นแผ่นดินของกัมพูชา ฮุนเซนปลุกระดมพี่น้อง ชาวกัมพูชามาโดยตลอด โดยอ้าง สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด บอกว่าปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาควาย มุมไบเป็นแผ่นดินของกัมพูชา พูดภาษากัมพูชาว่าเจียรบอกัมพูชา บอกพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาว่า ไทยอยากได้แผ่นดินของกัมพูชา เอาพี่น้องโหให้ฮุนเซนหน่อยครับ ผมจะฝากไปถึงฮุนเซน เป็นภาษากัมพูชาเอ้ยฮุนเซนกดเธอโอ้ยกับมันเตราเรืองเต้ใหญ่ตะกังเหาะมาไงมาไงใหญ่ตะเรืองมันเตราเรืองอ้อยบองปนชุลวกเนียอ้อยบองปนเมียนปัญหาระเบียงชายแดนเรื่องตึกใดเรื่องจรอกพรมแดนเมียนตะกังเหาะบองปนไปเจียจนกัมพูเชียรู้ถ้าเธอพืบแม่เอาบองโอนกัมพูเชีย แปลเป็นไทยว่า สมเด็จฮุนเซนได้แต่โกหกไปวันๆว่าพี่น้องประชาชนคนไทยอยากได้แผ่นดินกัมพูชา ให้พี่น้องไปเอาแผ่นดินคืน พี่น้องฮุนเซนโกหกทุกวันทุกวันทุกวัน จนพี่น้องประชาชนกัมพูชา มีความเชื่อว่าสิ่งที่ฮุนเซนนั้นพูดเป็นจริง พี่น้องครับ ปราสาทตาเมือนธม ธมที่แปลว่าใหญ่ ปราสาทตาเมือนโต๊ดที่แปลว่าเล็ก ปราสาทปลายกรีม สามปราสาทอยู่บนผืนแผ่นดินไทยมานานแล้ว รวมทั้งปราสาทตาควาย บอกผ่านไปถึงฮุนเซนและประชาชนกัมพูชา ว่าตอนที่กรมศิลปากรขึ้นทะเบียนปราสาทตาเมือนธมตาเมือนโต๊ดปราสาทใบกรีมนั้น ยังไม่มีคำว่าประเทศกัมพูชาเลยครับพี่น้อง